นี่นะครับเป็นโซนที่สองนะครับจะมี อ่า พระต่างๆนะครับเช่น หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ สวยงามมากเลยครับ
เอาเหรียญใส่อันนั้นได้ไหม
ได้ครับได้ครับทำบุญ
ไม่รู้ว่าใส่ได้ใช่ไหม แล้วมึงใส่กี่บาท ในนี้ก็โยนเหรียญเข้าไปได้ ในนี้โยนนะแล้วมึงขอโยนเหรียญหนึ่งบาท ก็ใส่
บอกแรกเหรียญ